นักเรียน สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูในในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะคะ เศรษฐศาสตร์วันนี้เรื่องก็คือหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนะคะ อันดับแรกเราก็ไปรู้กันเลยค่ะว่า ธนาคารหมายถึง หน่วยงานหรือองค์กรที่ทำหน้าที่รับฝากเงินและให้กู้ยืมเงิน หรือเป็นตัวกลางที่รับ ออมเงินจากผู้มีเงินออมต่างๆ มาให้ผู้ที่ต้องการกู้ยืม เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือเพื่อการลงทุนนะคะ นอกจากนี้ ธนาคารในประเทศไทยยังแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือธนาคารพาณิชย์และก็ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ ธนาคารพาณิชย์ก็คือเป็นธนาคาร ที่ ระดมเงินฝากจากประชาชนเพื่อให้บุคคลหรือหน่วยงาน ธุรกิจกู้ยืม เช่น รับฝากเงินก็คือรับฝากเงินจากบุคคลทั่วไปและห้างร้านทั่วไป สอง คือการให้กู้เงินก็คือนำเงินมาให้ผู้ที่ต้องการกู้ไปลงทุน กู้ยืมเงินนะคะ แต่ทางธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยจากผู้ที่กู้ยืมเงินไปลงทุนนะคะ นอกจากนี้ธนาคารพาณิชย์ยังมีบริการอื่นๆ เช่น ให้เช่าตู้นิรภัย รับชำระค่าสาธารณูปโภค ให้บริการแลกเงินตราต่างประเทศ ให้คำแนะนำในการลงทุน อันนี้ก็ถือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะ ต่อมาเป็นธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษ ธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษก็เพื่อจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการดำเนิน โดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างเช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็จะมีการระดมเงินจากประชาชนทั่วไป และนอกจากนี้ธนาคารออมสินยังเป็นแหล่งเงินกู้ภายในประเทศของรัฐบาลด้วยนะคะ ต่อมาเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส ก็จะมีวัตถุประสงค์เฉพาะเหมือนกัน คือต้องการให้ประชาชนมีบ้านและที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ก็ไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ต่อมาคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส อันนี้ก็มีเฉพาะอย่างก็คือส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศ หรือเกษตรกรของประเทศนะคะ เราเรียกว่าธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษ ต่อมานะคะ เรื่องของการฝากเงิน การฝากเงินก็คือการนำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อเป็นการเก็บรักษาเงินให้ปลอดภัย และป้องกันการสูญหาย มีการให้ดอกเบี้ยเป็นค่าตอบแทนเมื่อฝากเงินตามเงื่อนไขของธนาคารนะคะ อันนี้เราก็เรียกว่าการฝากเงิน ประเภทของการฝากเงินก็จะมีทั้งหมดสามประเภทคือ เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากกระแสรายวัน แล้วก็เงินฝากประจำ เงินฝากออมทรัพย์ก็คือไม่มี กำหนดระยะเวลาของการรับฝาก สามารถออกถอนใช้เมื่อไหร่ก็ได้ หรือเราเรียกอีกอย่างว่าเงินฝากเผื่อเรียกหรือเงินฝากสะสมนะคะ ต่อมาเป็นเงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากกระแสรายวันคือสามารถโอนจ่ายในบัญชีของตนเองให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช็คสั่งจ่าย ธนาคารก็จะทำการโอนเงินตามจำนวนที่ระบุให้กับผู้ที่นำเช็คมาขึ้นเงินนะคะ สาม เงินฝากประจำ เงินฝากประจำก็คือผู้ฝากจะทำหน้าที่กำหนดระยะเวลาของการฝาก ตามที่ธนาคารระบุ ผู้ฝากก็จะได้รับดอกเบี้ยสูงหากฝากระยะยาวนะคะ แต่ถ้าถอนก่อนกำหนดดอกเบี้ยก็จะลดลงนะคะ นอกจากนี้เมื่อเราฝากเงินเราก็จะได้เป็นดอกเบี้ยเงินฝาก ดอกเบี้ยเงินฝากคืออะไรคะ ดอกเบี้ยเงินฝากก็คือค่าตอบแทนเมื่อนำเงินไปฝากไว้กับธนาคาร ทางธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของธนาคาร โดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากแต่ละประเภทนะคะ จะไม่เท่ากัน เราต้องนำเงินไปฝาก แล้วธนาคารก็จะบอกว่าเราประเภทเท่าเราคือประเภทไหน และเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ต่อมาคือการถอนเงิน การถอนเงินก็คือ การไปนำเงินออกจากธนาคารนั่นเองนะคะ เราไปดูวิธี การขั้นตอนกันเลยค่ะ หนึ่งก็คือ เตรียมสมุดบัญชีธนาคารพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะ หลังจากเราเตรียมสองอย่างนี้แล้ว เราก็เดินทางไปที่ธนาคารที่เราฝากเงิน แล้วก็รอรับบัตรคิวนะคะ สามก็คือระหว่างที่เราไปถึงธนาคารเราก็กรอกรายละเอียดในการถอน แล้วเราก็นำสมุดถอน เมื่อถึงคิวเราก็นำสมุดถอนพร้อมกับใบการแจ้งถอน และบัตรประชาชนยื่นให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ สี่ก็คือรอ เมื่อเรายื่นไปเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบและทำรายการถอนให้เรา หลังจากทำรายการถอนเสร็จสิ้นเราก็จะได้รับเงินตามจำนวนที่ถอน และเราก็จะได้พร้อมกับสมุดเงินฝากที่ ลงรายการยอดเงินคงเหลือหลังจากที่ถอนออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นขั้นตอนของการถอนเงิน การกู้ยืมเงิน การกู้ยืมเงินก็คือการที่บุคคลหนึ่งได้ยืมเงินจากอีกบุคคลหนึ่งเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ผู้การกู้ยืมเงินก็จะมีทั้งผู้กู้และผู้ให้กู้ใช่ไหมคะหรือเราเรียกง่ายๆว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะคะ ต่อมาในการกู้ยืมเงินเราก็จะมีการทำสัญญา การทำสัญญาเพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าผู้กู้สัญญาว่าจะนำเงินมาคืนภายในระยะเวลาที่กำหนดตามสัญญากู้ พร้อมกับชำระดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่เราตกลงกับผู้ให้กู้นะคะ ต่อมาการคิดอัตราดอกเบี้ย ถ้าเป็นการกู้ใน ในระบบนะคะ การกู้ในระบบตามกฎหมายกำหนดก็คือดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าบาทต่อปี หรืออัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อเดือน ผลดีของการกู้ยืมเงินคืออะไรคะ ผลดีก็คือมีเงินใช้ในยามจำเป็น ทำให้มีการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น การกู้เงินในระบบยุติ มันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมต่อผู้กู้มาก เพราะว่ามีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน ผลเสีย ผลเสียของการกู้ยืม บางคนอาจจะใช้เกินความจำเป็น ทำให้เกิดนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือไม่บางคนกู้ในระบบไม่ผ่าน ก็ไปกู้ที่นอกระบบ แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่านอกระบบ ดอกเบี้ยสูงมากเลยนะคะ ดอกเบี้ยสูง แล้วก็ถ้าเราหาไม่ได้โหดไหมคะเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ย หรือการกู้ยืมเงินนอกระบบ คือเป็นการแบบกู้ยืมเงินที่แบบโหดมาก เดี๋ยวคุณครูอยากให้นักเรียนรู้ความหมายของการกู้นอกระบบนะคะ การกู้นอกระบบก็คือเป็นการที่บุคคลหรือแหล่งเงินที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบเงินกู้ตามกฎหมายเช่น เล่นแชร์ กู้เงินนอกระบบ ผลดีของการกู้เงินนอกระบบก็มีค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายยามจำเป็น ก็มีสินค้ามากขึ้น ก็มีเหมือนกับกู้ในระบบ ได้รับเงินรวดเร็ว แต่ผลเสียก็คือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยดอกเบี้ยสูง แล้วก็เป็นช่องทางล่อลวงของมิจฉาชีพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำให้เรา ถ้าเราโตขึ้นไป เราเราอยากได้บ้านอยากได้รถเราก็กู้เงินกับธนาคารดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูขอจบเรื่องหน้าที่ของธนาคารเบื้องต้นเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน